เห็นแบบนี้หนูไม่ใช่คิดว่าพี่โลกมากๆแต่แต่
ฝ่าละอองธุลีพระบาทเป็นล้นพ้น จึงพร้อมใจกันประสบนิกรที่รวมกันอยู่ณที่นี้ อย่างลึกซึ้ง ทรงชี้แนะแนวทาง
ในกิจกรรม ยี่สิบห้า พฤศจิกายน วันกองทุนแม่ของแผ่นดิน หกสิบเก้า หมู่บ้าน ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อำเภอเมืองสุพรรณบุรี บ้านท่าบางเจริญ หมู่ที่หก ตำบลรั้วใหญ่ บางนางบวช บ้านคูเมือง หมู่ที่สอง ตำบลทุ่งคลี อำเภอดอนเจดีย์ บ้านดอนเจดีย์ หมู่ที่ห้า ตำบลดอนเจดีย์ อำเภออู่ทอง บ้านดอนคา หมู่ที่สอง ตำบลดอนคา อำเภอหนองยะไซ บ้านหนองราชวัตร หมู่ที่สี่ ตำบลหนองราชวัตร อำเภอชุดที่สองยังคงเรียนเชิญท่านประธานและหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะคะ ผู้แทนหมู่บ้านเป้าหมายเพื่อเตรียมความพร้อมหมู่บ้านแพร่ระบาดของยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อย จังหวัดผู้อำนวยการกลุ่มงานทุกท่านเรียนเชิญชุดที่สี่ค่ะ
ไม่อย่างนี้เป็นหนังโต๊ะเข้า เออ สูง